อาบน้ำทาครีมอย่างดีนอนดูซีรีส์เตรียมตัวหลับไหล รู้สึกที่คอแปลกๆที่นี่
ตบมาตบกลับไม่โกง ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ย
โอ้ยอย่าเลยค่ะน้องฝันค่ะ
พี่หวาน ห้ามฝันทำไมไม่เห็นเลยว่าไอ้โดนัทมันด่าฝันชอดๆเนี่ยให้รู้นี่นะคืนนั้นสกัดคอมันให้ตายเลย
คืนนั้น คืนไหนคะ
อะไรวะ
นี่หมายความว่าคืนนั้นหนูเกือบฆ่านางโดนัทเหรอคะ โอ้ย พุทโธธรรมโมสังโฆ ดีนะไม่ทำอ่ะไม่งั้นไม่ข่าวใหญ่แน่ค่ะ
ฝันเกลียดมันนะ ได้ยินไหมพี่หวาน ว่าฝันเกลียดมัน
ได้ยินค่ะ ใจเย็นๆนะคะ
ไม่อยากให้ช่วยเรื่องของเธอก็แล้วกันหยิบบ้า เอ๊ะ แล้วถ้าซ้อมมาจู่ๆถอดหัวขึ้นมา
คุณแบงค์มีอะไรจะคุยกับเปรี้ยวเหรอคะ
เรื่องงานของคุณนี้นะครับ
คุณแบงค์คะ คุณแบงค์อย่ายกเลิกงานของไอ้นี้เลยนะคะทั้งงานพรีเซนเตอร์ทั้งงานแบงค์เมาน์เทนอย่ายกเลิกเลยนะคะคุณแบงค์จะให้เปรี้ยวทำอะไรเปรี้ยวก็ยอมค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมไม่ได้จะยกเลิกงานของคุณนี้เขา คุณเปรี้ยวครับผมแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออก ที่เรียกคุณเปรี้ยวมาเนี่ยผมแค่จะบอกว่า ผมจะไม่คุยกับคุณนี้โดยตรงแล้ว ผมจะคุยผ่านคุณเปรี้ยวเท่านั้นครับ
อ๋อ อันนี้นี่แยกแยะได้เนาะ
ว่าไงนะครับ
อ๋อเปล่าค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณคุณแบงค์มากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้วเปรี้ยวขอตัวกลับก่อนนะคะ
มีครับ คุณเปรี้ยวทานสิครับเค้กร้านนี้อร่อย
ค่ะ เออ ว่าแต่ที่ชวนมาคุยนี่คือจะชวนมากินเค้กเหรอคะ
ก็ส่วนหนึ่งนะครับ คือ เวลาผมต้องใช้สมองคิดอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ย ผมก็จะทานของหวานไปด้วยจะได้คิดออก
อ๋อค่ะ
คืออย่างนี้ครับคุณเปรี้ยว เมื่อคืนผมนอนคิดทั้งคืนเลยนะครับที่ผมโกรธ เรื่องอะไรกันแน่ แวบแรกเลยนะครับ ผมโกรธที่เห็นเขากอดกัน แต่มันก็ไม่ใช่ความโกรธที่คุณนี้เขาจะมีคนอื่นนะครับ คือเหมือนผมรู้สึกว่าผมโดนเมิน แต่พอคุณเปรี้ยว เข้ามาปลอบผม เข้ามาจับมือผม เข้ามาอยู่ข้างๆผมเนี่ย ผมก็หายโกรธทันทีเลยครับ
อืมแล้วไงต่อคะ
คำถามคือ ผมอยากรู้ว่าทำไมผมหายโกรธเร็วจัง ทั้งๆที่ผมควรจะรู้สึกแย่มากกว่านี้ นี่ ผมเป็นอะไรกันแน่ครับเนี่ย
เรื่องแบบนี้นะคะเปรี้ยวว่าคุณแบงค์ต้องไม่ใช้สมองค่ะ ต้องใช้หัวใจ
ยังไงครับ
จะให้เปรี้ยวมานั่งอธิบายมันก็ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงอะนะคะเอาเป็นว่า ถ้าคุณแบงค์รู้คำตอบเมื่อไหร่เนี่ยว่าเพราะอะไรคุณแบงค์ค่อยมาบอกเปรี้ยวแล้วกันค่ะ
มีอะไร
ก็มีเรื่องจะคุยอะสิไม่ได้พิศวาสอะไรนักหรอก
จะคุยอะไรก็รีบๆพูดมา
ช่วยแลกตารางซ้อมกับฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากซ้อมรอบดึกกลับบ้านจะได้รถไม่ติด
ทำไมอยู่ดีๆถึงอยากซ้อมรอบดึก อ๋อ คงมีเสียโทรมาชวนไปกินข้าวรอบดึกสินะ
จะมีหรือไม่มีเนี่ยไม่สอดสักเรื่องได้ไหมนี่คนอุตส่าห์มีน้ำใจอยากจะแลกตารางซ้อมนะ
คนอย่างแกเนี่ยนะจะมีน้ำใจแลกเฉยๆโดยที่ไม่แลกอะไรอ่ะ
โอ้โหอุตส่าห์พูดจาดีๆด้วยก็แล้วแต่ก็แล้วกันทั้งนั้นน่ะซ้อมเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ซ้อมไปเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะระวังเหอะควบคุมตัวเองไม่ได้รับกรรมไปก็แล้วกัน
แกพูดอะไรของแก
ก็ เอาเป็นว่าฉันรู้แล้วกันว่าเธอไม่อยากอยู่จนถึงเที่ยงคืนหรอกตามนี่แหละบอกพี่น้ำเกิงให้เอง
เฮ้ย ทำไมมันถึงพูดแบบนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิพี่หวาน หรือมันจะรู้ว่าฝันเป็นอะไร
บ้ามันจะรู้ได้ เฮ้ย หรือว่า วันงานมหิงสาวันนั้น ที่หนูบอกว่าโดนมีผีมาทำร้ายอ่ะ วันนั้นอีนางนี้นะมันนอนข้างห้องหนูนี่หรือมันเห็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย คืนนั้นนางนี่นะมันเห็นฝันจริงๆด้วยอ่ะ
มันเห็นหนูถอดหัวเหรอ
คือตอนนั้นฝันก็กำลังสลึมสลืออะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องเป็นมันแน่ๆอะพี่หวาน
โอ๊ยตาย เดี๋ยวนะแล้วถ้ามันเห็นน่ะทำไมมันไม่ตกใจหรือว่ามันไม่คิดจะแฉเราอะ
ก็เพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานนะสิพี่หวาน มีน่าล่ะ มันถึงจงใจยั่วโมโหฝันเพื่อให้ฝันหลุดปากพูดออกไปอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันรู้จริงๆเราจะทำไงกันดีอะคะน้องฝันขา
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวผมจะดูตารางเวลาให้ใหม่ก็แล้วกัน ยี่พาฝันนี่เรื่องเยอะไม่เปลี่ยนจริงๆ
พอดีนี้รู้ว่าช่วงนี้พาฝันเขาไม่ค่อยสบายนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ดำเกิงนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอ้า แกคุยกับคุณแบงค์เสร็จแล้วเหรอ
อืม คุณแบงค์เขาไม่ยกเลิกงานแกนะแต่หลังจากนี้ไปอ่ะเขาบอกว่าเขาจะคุยงานผ่านฉัน
เฮ้ย ค่อยโล่งหน่อย
นี่แกโล่งใจเหรอ
ก็ใช่อะดิ ก็ฉันไม่อยากเป็นต้นเหตุให้งานของเจมิวสิกต้องเสียหายนะ งานมันรันต่อได้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
แกห่วงงานอ่ะฉันโอเคนะเว้ยแต่แกไม่ hurt หน่อยเหรอนี่คุณแบงค์เขาโกรธแกขนาดไม่คุยกับแกเลยนะเว้ย แกไม่คิดจะเคลียร์หน่อยเหรอแก
hurt เหรอ ก็มันก็รู้สึกนะ แล้วมันยังไงอะฉันต้องทำยังไงวะเปรี้ยว ฉันต้องไปเคลียร์เขาไหมอะ
ก่อนที่แกจะเคลียร์กับเขาเนี่ยนะ แกเคลียร์หัวใจตัวเองก่อนดีกว่า ทั้งที่เขามาเห็นภาพบาดตาอย่างนั้นแต่แกเรื่องห่วงบริษัทมากกว่าห่วงเขาอะ แบบนี้มันแปลว่าอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
มันแปลว่าแกไม่ได้ชอบเขาไง
ต่อจากนี้ เรามาเริ่มกันใหม่นะ
คลิปนั่นเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ฉันมองเห็น
นี่คุณจะแบล็กเมย์ผมเหรอ
ฉันก็ปกติดี คิดว่าฉันจะเป็นอะไรล่ะ ถ้ามันไม่มีสร้อย ฝันว่าฝันก็น่าจะอารมณ์ดีขึ้นนะ
พิธีสะกดวิญญาณกระสือ มันไม่ได้อยู่ถาวรนะ คุณต้องกลับมาทำพิธีอยู่เรื่อย
เร็ว
ๆอยากได้น้ำมันพายเพิ่มใช่ไหมผมขอแนะนำได้ไหม รับรอง ว่าดีกว่าน้ำมันพาย
เร็ว
คุณ
ฉันเกลียดจะอยากจะฆ่าให้ตายเลย
นี่ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่าขอบฟ้าที่เคยสีเทาๆดูสดใสขึ้นทันใด ฉันไม่รู้เรียกว่ารักได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพียงแค่รู้ว่าเป็นไปเพราะเธอ กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่